สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง OumInSweden นะคะ วันนี้นะคะ อากาศติดลบแปดองศา แต่มีแดดออกนะคะ แดดเปรี้ยงเลยนะคะออพอดีว่าวันนี้นะคะ ที่เมืองที่อุ้มอยู่นะคะ เขามี รถบัสของคนจีน รถบัสเลยนะคะ เขาเอารถบัสมาดัดแปลง เป็น มาดัดแปลงเป็นร้านค้า นะคะ ก็คือพอเข้าไปในรถบัสแล้วสองสองฝั่งของรถบัสก็คือจะเขาจะทำเป็นชั้นไว้วางของอะค่ะ เหมือนร้านขายของจีปาถะทั่วๆไปเลยนะคะ ซึ่งเขาจะขายของเกี่ยวกับวัตถุดิบ ที่เราจะมาทำอาหารของไทยของจีนของเวียดนามของฟิลิปปินส์เนี้ยค่ะ เขาจะมีหมดเลย เราขึ้นเขาขึ้นไปในรถบัสนะคะ ก็จะมีหมดเลย ทีนี้วันนี้อุ้มก็เลยจะมารีวิวนะคะ ของที่อุ้มซื้อมาวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ มาดูกันนะคะ มาเปิดถุงกันเลย มาเริ่มที่ของ เอ่อ แช่แข็งก่อนนะคะ นี่คือกุ้งค่ะ ไซส์นะคะ ตัวขนาดตัวของกุ้งนะคะ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยค่ะ น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ราคา เก้าสิบเก้า โครนจะตกอยู่ที่ สามร้อย นะคะ ถุงนี้นะคะ สามร้อยสี่สิบห้า บาท สามร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วอุ้มซื้อมาสามถุง พอดีว่าเพื่อนฝากซื้อมา เพื่อนฝากซื้อสองถุงนะคะ อุ้มก็เลยได้มาสามถุง ของอุ้มเอามาแค่ถุงเดียว นะคะ ก็คือ สามร้อยสี่สิบห้า บาท สามถุงนะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด โครน สามถุง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด โครน ตกเท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะคะ สามถุง ไม่ไม่ค่อยไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้คือ มันจะเป็นลูกชิ้นรวม มีลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นกุ้ง มีอะไรนะคะ อันนี้คือปลาหมึกไหม นะคะ เนี่ย เป็นรวมนะคะ เป็นรวมมาลูกชิ้นรวมมาราคา หนึ่งร้อยสิบ โครนนะคะ หนึ่งร้อยสิบ โครนก็ตกอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ถุงเดียวนี่นะคะ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ทีนี้ ลูกชิ้น ปลา มาดูลูกชิ้นปลาค่ะ อุ้มได้ลูกชิ้นปลามาสองถุง ลูกชิ้นปลานะคะ เนี่ย ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้ อันนี้คือสินค้าจากไทยเรานะคะ เนี่ย Product of Thailand นะคะ Product from Thailand นี่อันนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ ครึ่งกิโล ยี่สิบห้า โครนค่ะ อันนี้ถูกนะ ไม่แพง ยี่สิบห้า โครนนะคะ ยี่สิบห้า โครนก็ตกเป็นเงินไทยก็ แปดสิบแปด บาท นะคะ อุ้มซื้อมาสองถุง เนี่ยค่ะ ทีนี้มาดูแล้วก็ได้ขนมจีนค่ะ อันนี้คือเป็นขนมจีนนะคะ เส้นแห้ง เราเอามาลวกมาต้มนะคะ ใส่น้ำมันก็จะคืนคืนสภาพสามารถกินได้เหมือนเดิม น้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่ อุ้มหาน้ำหนัก อุ้มหาน้ำหนักไม่เจอ อ๋อ สี่ร้อยกรัมค่ะ สี่ร้อยกรัมนะคะ ถุงนี้นะ ถุงละสิบแปดโคนค่ะ สิบแปดโคนก็ตกเป็นเงินไทย หกสิบสามบาท นะคะ เนี่ย อุ้มซื้อมานะคะ สองถุงก็สามสิบหกโคน สองถุงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท ทีนี้ อันนี้คือ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรม ตกอยู่ที่ขวดละ ยี่สิบแปด โครนนะคะ ก็ขวดละ เก้าสิบแปด บาทไทยนะคะ รวมสองขวดนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท เนี่ยมาดูของแพงค่ะ ที่ซื้อมาเพื่อเพื่อนๆเลยนะเนี่ย เพื่อที่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ว่าคนไทยถ้าอยากจะกิน ถ้าอยากจะกินช่วงหน้าหนาวนะคะ ยิ่งเป็นหน้าหนาวด้วย ถ้าอยากจะกินผักไทยเรานะคะ แพงมากมาก เนี่ยค่ะ คะน้านะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เนี่ย สามถุงนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ทายค่ะ เต้เด เต้เด <laughs> ถุงละ สี่สิบห้า โครน สองร้อยห้าสิบ กรัม อุ้มคิดถึงเมืองไทยมากพี่น้อง บ้านเราอยู่ตลาดที่เมืองไทยถูกไหมคะ กรัมละเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้อุ้มไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยกรัมละเท่าไหร่ แต่มันคงถูกกว่านี้ค่ะ สี่สิบห้า โครน มาดูกันค่ะ สี่สิบห้า โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ถุงนี้ถุงเดียว สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ แล้วมารวมกันค่ะ สามถุงนี้ราคาเงินไทยเป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะ สามถุงนี้นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ก็ประมาณเกือบครึ่งโลเนาะ ได้ไหม สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยห้าสิบ กรัมก็ครึ่งโล ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม เกือบโลอ่ะ เกือบโลอะค่ะ เกือบ เนี่ย สามถุงนี้เกือบจะกิโล แต่ว่าประมาณ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แล้วอุ้มเคยไปดูคลิปวิดีโอของของพี่คนหนึ่ง อุ้มจำชื่อช่องพี่เขาไม่ได้ พี่เขาไปถ่ายที่ตลาดบ้านเรานะคะว่าผักบ้านเราถูกมาก เขาขายเป็นแพ็คใหญ่ๆอ่ะ แล้วพี่ๆเขารู้ไหมคะว่าตอนนี้ผักมาขายที่เวลาเขาส่งมาขายที่เมืองไทยอ่ะ เออเขาส่งจากเมืองไทยส่งมาขายที่นี่ราคาแพงมากเลยค่ะ แต่ว่าที่บ้านเราที่เมืองไทยเขาทำไมถึงให้ราคาถูกมากสำหรับชาวสวนที่เขาที่เขาทำผักเนี่ยค่ะ ที่เขาปลูกผักเนี่ยค่ะ เนี่ยสงสารเขานะคะ แล้วมาดูอันต่อไปค่ะ นี่ มันคืออะไรเหรอคะ มันคือแคบหมู แคบหมูค่ะ แคบหมูทอดนะคะ อันนี้สี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะ ถุงเนี้ย น้ำหนักนี่เขาไม่ได้เขียนไว้ ไม่ถึงหรอกค่ะ มันกี่ขีดไม่รู้เนี่ย น้อย มาดูของแพงอีกหนึ่งอย่าง วูวูมะละกอ แพงสุดแล้วเนี่ย นี่คือแพงมากเลยนะคะ เขาอุ้มถามเขาว่ากิโลเท่าไหร่ เขาบอกว่ากิโลละร้อยห้าสิบโครนนะคะ ร้อยห้าสิบโครน แล้วลูกนี้นะคะ มันก็เกือบกิโล แล้วเขาลดให้อุ้มสิบโครนก็คือเหลือร้อยสี่สิบ เขาบอกว่าเขาลดให้ เสร็จแล้วนะคะทีนี้ ลูกนี้นะคะ เก้าสิบหกโครน มะละกอลูกนี้ เก้าสิบหกโครน ราคา สามร้อยสามสิบหก บาท ตำมะละกอโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็แพงนะคะ แพง ตำได้กี่ครั้งนี่ ลูกนี้จะตำได้กี่ครั้งพี่น้อง เอาจริง สองครั้งได้ไหม ได้อยู่สองครั้งอุ้มว่า นี่แหละค่ะ คือสินค้านะคะ ที่อุ้มได้มา ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มรวมราคาให้ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่อุ้มซื้อมาเนี่ย สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คนไทยเรานะคะ อยากจะกินอาหารไทย อยากจะใช้วัตถุดิบของไทย เราก็ต้องทำใจที่ว่าราคามันก็ต้องแพงเนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับนะคะ กำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมอุ้มตลอดสำหรับคนที่มาใหม่สำหรับคนที่เพิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะยังไงก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ ถ้าฝากคอมเมนต์ไว้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็จะเป็นการดีที่สุดสำหรับอุ้มนะคะอุ้มจะตามกลับไปหานะคะอาจจะช้าหรือเร็วแต่ยังไงก็ไปนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะหรือถ้าใครต้องการที่จะให้อุ้มนะคะรีวิวอะไรนะคะสินค้าอะไรที่อยู่ในประเทศไทยเออไม่ใช่ประเทศไทยขอขออภัยค่ะที่อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรถ้าอุ้มหามาได้นะคะอุ้มจะหามารีวิวให้จริงๆนะคะ ขอบพระคุณจริงๆนะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มที่จะได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วสำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้นะ อยากให้อุ้มทำอะไรอยากให้ดูอะไรอยากพาไปดูที่ไหนถ้าอุ้มทำได้นะคะอุ้มจะพาไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ